ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5นะคะตี 5กว่าแล้ว ที่เปิดบ้านทักทายพูดคุยตามภาษาครีเอเตอร์นะคะเพื่อนๆ ที่วนารับชมอยู่ทางจังหวัดสุราษฎร์หรือเปล่าคะ จ้าสวัสดียามเย็นจ้าคุณน้องใหม่นะคะส่งหัวใจให้แล้วนะจ๊ะคนสวยขอบพระคุณมากนะคะหัวใจสวยๆทั้ง5ดวงใจดีค่ะคุณใหม่กำลังรับชม ค่ะคุณน้องใหม่นะคะ น้องใหม่พัสนันกำลังรับชม Good morning Good morning นะ วรรณาสิริธรรมพันธ์ก็สวัสดีทักทายกับคุณน้องใหม่นะคะคุณนงรักก็สวัสดีค่ะคุณพี่สมคิด เปิดบ้านตอน ตี เวลาตี 5นะจ๊ะ ตี 5:10 นาทีแล้วผ่านห้องไลฟ์สดสมคิดเรืองโรจน์นะคะก็เปิดบ้านทำการไลฟ์สด ทักทายยามเช้าจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆขออนุญาตดื่มน้ำก่อนนะคะ วรรณาสิริธรรมพันธ์ก็สวัสดีทักทายกับคุณน้องใหม่นะคะคุณนงรักก็สวัสดีค่ะคุณพี่สมคิด ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5นะคะตี 5กว่าแล้วบัญชัยก็กำลังรับชมสวัสดีค่ะทั้งสองดวงตาสองดวงตานะคะส่งกำลังใจ สวัสดีค่ะคุณนงรักนะคะสวัสดีค่ะคุณบัญชัยรอบห้องนะคะ รอบแรก ขอบพระคุณนะคะเพื่อนๆ บัญชัยบุตรน้ำสวัสดีทักทายจ้านะคะคุณพี่วรรณาก็บอกว่าบัญชัยบุตรน้ำสิริธรรมพันธ์สวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะคุณวรรณานะคะ ยินดีต้อนรับเข้าผ่านห้องไลฟ์สดสมคิดเรืองโรจน์นะคะก็เปิดบ้านทำการไลฟ์สด ทักทาย สวัสดีค่ะคุณใหม่กำลังรับชม ป๋าชัยนะคะบุตรนามนะคะน้องใหม่ก็ทักทายยามเย็นครับจ้าป้าป๋านะคะมาทักทายยามเย็นกับป้าป๋านะคะคุณนะคะพี่วรรณาสิริธรรมพันธ์นะคะน่าจะรับชมอยู่ที่จังหวัด ทางใต้นะคะ วรรณาสิริธรรมพันธ์ก็สวัสดีทักทายกับคุณน้องใหม่นะคะคุณนงรักก็สวัสดีค่ะคุณพี่สมคิด ทักทายยามเย็นจากคุณสำลีนะคะ บัญชัยบุตรนามก็วรรณาสิริธรรมพันธ์สวัสดีครับคุณวรรณานะคะคนแรกนะคะ ที่เปิดบ้านมาก็มาเจอกันเลยนะคะคุณสวัสดีค่ะจ้าพี่คนสวยสวัสดีเช่นกันนะคะน้องคนงามค่ะ เมืองรังสิต มาได้เจอกันแล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะเดี๋ยวสมคิดจะเปิด เช็คดูก่อนนะคะเวลาไป19นาทีแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะคะ สวัสดีอากาศหนาวๆจ้าสวัสดีทักทายจ้า กำลังรับชมอยู่นะคะสวัสดีนะคะคุณวิภาวันจันปงกดหัวใจให้แล้วนะคะขอบพระคุณมากนะคะคุณปานีแก้วก็กำลังรับชมอยู่นะคะ ใครเอ่ยนะคะกำลังรับชมอยู่นะคะดิฉันสมคิดเลืองโลดนะคะ ก็มา ไลฟ์สะสมนาทีส่งดาวประสิทธิภาพให้เจ้าของช่อง ภาพชัดเสียงชัดค่ะขอบพระคุณมากนะคะที่แจ้งให้เราได้ทราบในการทำงานอีกนะคะเพื่อนๆคุณนงรักมนตรีบุตรสวัสดีคุณ นงรักอนุพงศ์นะคะ สุราษฎร์ธานีหรือเปล่านะคะ บัญชัยบุตรพรหมก็แวะมาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณสวัสดีเช่นกันนะคะคุณนงรักมนตรีบุตรนะคะ แล้วก็คุณวรรณานะคะสุขทักทายกับน้องใหม่พัสนันนะคะ ส่งดวง สวัสดีอากาศหนาวหนาวจ้าสวัสดีทักทายจ้า9นาทีเองนะคะ ผมคิดไป9นาทีแต่เวลาหน้าจอขึ้นไปตี 5:18 นาทีหลายวันเลยนะคะ ทุกจี้ก็หลุดไปแล้วนะคะขี้แมงวันเยอะๆนะคะทำอะไรทานคะเย็นนี้นะ วันนี้ไม่มีพี่น้องๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้สู่ห้องไลฟ์นะคะ แวะมาส่งกำลังใจจ้า ขอบคุณนะคะ คุณสำรีจันทวิเศษนะคะ วิภาวันจันปรุงก็ ขอบพระคุณนะคะน้องปราณีแก้วนะคะทีนี้ที่ให้เกียรติเรียกว่าเป็นคุณนายนะ <laughs> ขอบพระคุณจริงๆนะเปิดบ้าน ให้เพื่อนๆได้เข้ามามีส่วนร่วมกัน พูดปะสนทนากันนะคะเพื่อนๆคุณนะคะพี่วรรณาสิริธรรมพันธ์นะคะ น่าจะรับชมอยู่ที่จังหวัด ทางใต้นะคะ ดีคุณนายสมคิดสวัสดีเช่นกันค่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ที่เรียกเราเป็นคุณนายนะคะสมคิดก็ ดีคุณนายสมคิดสวัสดีเช่นกันค่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ที่เรียกเราเป็นคุณนายนะคะสมคิดก็ สะสมนาทีนะคะ สมคิดเรืองโรจน์นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะเพื่อนๆ ที่เปิดบ้านทักทายพูดคุย ตามประสาครีเอเตอร์นะคะเพื่อนๆ ที่วนารับชมอยู่ทางจังหวัดสุราษฎร์หรือเปล่าผ่านห้องไลฟ์สดสมคิดเรืองโรจน์นะคะแล้วก็เปิดบ้านทำการไลฟ์สด ทักทายจันทวิเศษนะคะป้าชัยก็สวัสดีครับสวัสดีทักทายยามเย็นจ้า คุณปานีคุณน้องนะคะสวัสดีทักทายยามเช้านะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าที่ประเทศไทยเอ้ยเวลาเย็นที่ประเทศไทยนะคะสมคิดก็เป็นเวลาเช้านะคะสวัสดีวรรณาสิริธรรมพันธ์ก็สวัสดีทักทายกับคุณน้องใหม่นะคะคุณน้องรักก็สวัสดีค่ะคุณพี่สมคิด ก็ ยังต้องสะสมนาทีไปเรื่อยๆนะคะคุณสำรีจันทวิเศษกำลังรับชมนะคะสวัสดีค่ะนะคะคุณสำลีนะคะนะคะสวัสดีทักทายยามเช้านะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าที่ประเทศไทยเอ้ยเวลาเย็นที่ประเทศไทยนะคะสมคิดก็เป็นเวลาเช้านะคะสวัสดีนะคะ นงรักมนตรีบุตรทักทายครับนะคะป๋าชัยก็ทักทายคุณนงรักนะคะก็ทักทายให้กำลังใจ จ้าสวัสดียามเย็นจ้าคุณน้องใหม่นะคะส่งหัวใจให้แล้วนะจ๊ะคนสวยขอบพระคุณมากนะคะหัวใจสวยๆทั้ง5ดวงใจ คุณ อะไรนะคุณภาษาอังกฤษกำลังรับชมอีกหนึ่งท่านนะคะขอบพระคุณนะคะคุณตามอัธยาศัยนะคะ นงรักมุนตีบุตรกำลังรับชมสวัสดีนะคะคุณนงรักมุนตีบุตรนะคะ3ดวงตานะคะขอบพระคุณมากนะคะ ทำงานกัน ส่วนสมคิดก็เป็นตอนเช้านะคะตอนนี้ก็เวลาเช้าอยู่นะคะ เดี๋ยวนะคะจะหันขี้แมงวันเยอะๆนะคะทำอะไรทานคะเย็นนี้นะ วันนี้ไม่ สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะคะ5ดวงตานะคะ ไลฟ์สะสมยืนยันนาทีอยู่นะคะก็ยังต้องสะสมนาทีไปเรื่อยๆนะคะคุณสำรีจันทวิเศษกำลังรับชมนะคะสวัสดีค่ะนะคะคุณสำลีนะคะสะสมนาทีนะคะสมคิดเรืองโรจน์นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะเพื่อนๆสวัสดีทักทายโต้ตอบกันไปมานะคะเพื่อนๆ พี่น้องชาวครีเอเตอร์นะคะที่จบไป